เฮ้ยหนู ทำไรอ่ะ เฮ้ยไอ้หนู
โอ้ย โถเอ้ยข้าวหกหมดเลย
จับขโมยทันไหม
ไม่ทันครับ พอจะรู้ไหมครับว่าน้องเขาพักที่ไหน
น่าจะอยู่ท้ายซอยอะแต่ว่าแถวนั้นอะไม่มีใครกล้าไปหรอก
ทำไมเหรอครับ
แถวนั้นอะมันเป็นแหล่งซ่องสุม ขโมยขโจร เด็กวิ่งยาเต็มไปหมดเลยค่ะ
เฮ้ยหนู ทำไรอ่ะ
เฮ้ย
อุ้ยเฮ้ยเดี๋ยวกลับมาก่อนเดี๋ยว เฮ้ยไอ้หนูหยุดหยุดเดี๋ยวนี้เลย
โอ้ย หกหมดเลย
ไอ้หนู
โถเอ้ยข้าวหกหมดเลย
นี่ไงจับได้แล้ว
ปล่อยผมนะ
ตัว เป็นเด็กเป็นเล็กแค่นี้หัดขโมยของเหรอ ฮะ จะหนีไปไหน นี่เรารู้ไหม ทำแบบนี้มันผิดกฎหมายนี่ถ้าพ่อแม่รู้เข้าเขาไม่เสียใจแย่ไง
พ่อแม่ผมเขาไม่เสียใจหรอก
ทำไมพูดแบบนี้แล้ว
พ่อแม่ผมเขาไม่เสียใจหรอก ถ้าเขารักผมจริงเขาคงไม่ทิ้งผมกับน้องไปหรอก
หมายความว่าไง
ผมไม่มีพ่อไม่มีแม่หรอกพี่คิดเหรอว่าผมอยากเป็นขโมยถ้าผมไม่ทำแบบนี้ผมกับน้องก็ไม่มีอะไรกินน้องผมก็ต้องอดตาย
นี่เรามีน้องด้วยเหรอ
ใช่ น้องผมก็ตาบอดด้วย
ตาบอด เอ้ยเอาไอ้หนูเดี๋ยวหนู โอ้ย ตาบอดด้วยเหรอวะ
ชิต้า พี่กลับมาแล้ว
พี่ออกัสพี่หายไปไหนมาตั้งนาน
ก็พี่ไปหาข้าวสารมาให้น้องไง นี่ไงพี่ได้มาเยอะเลยเดี๋ยวพี่เอาไปต้มให้ชิต้านะ
นี่พี่ไปขโมยมาอีกแล้วใช่ไหม
ก็มันจำเป็นนี่
แต่หนูไม่อยากให้พี่เป็นขโมยเลย
พี่เป็นขโมยดีกว่ายอมให้น้องอดตายนะ
เพราะหนูคนเดียวพี่เลยต้องมาลำบากแบบนี้
น้องต้องอดทนหน่อยนะ พี่สัญญาว่าถ้าโตไปพี่จะดูแลน้องให้ดีกว่านี้ ไม่ต้องอดมื้อกินมื้ออย่างนี้ และที่สำคัญ พี่จะหาเงินมารักษาตาน้องให้มองเห็นเหมือนคนปกติ
หนูไม่หวังอะไรมากหรอก หนูหวังแค่พี่หนูไม่ต้องไปขโมยของคนอื่นก็พอ
อืม งั้นเดี๋ยวพี่ไปต้มข้าวให้นะ รอแป๊บนึงนะ
เอ้าเป็นไงคุณจับขโมยทันไหม
ไม่ทันครับวิ่งเร็วมากเลยฮะ
ไอเด็กคนนี้มันวิ่งหนีจนชินแล้วไม่มีใครจับมันทันหรอก
นี่คุณ รู้จักเด็กคนนี้ด้วยเหรอครับ
ก็ มันก็อยู่แถวเนี้ยค่ะมันชอบขโมยของกินคนเขาไปทั่วแหละ มีใครบ้างที่ไม่รู้จักมันอะ
อ๋อ ถ้างั้น พอจะรู้ไหมครับว่าน้องเขาพักที่ไหนฮะ
อืมก็ไม่แน่ใจนะแต่ว่าน่าจะอยู่ท้ายซอยอะแต่ว่าแถวนั้นอะไม่มีใครกล้าไปหรอก
ทำไมเหรอครับ
โอ้ยคุณแถวนั้นอะมันเป็นแหล่งซ่องสุมขโมยขโจรเด็กวิ่งยาเต็มไปหมดเลยค่ะ
เข้าใจแล้วครับ เอ่อ ถ้างั้นผมขอซื้อแซนด์วิชสองชิ้นครับ
ค่ะ
นมสองกล่องแล้วก็น้ำสองขวด
ได้ค่ะรอแป๊บนะคะ น้ำสอง นมสองนะคะ
เท่าไหร่นะครับ
ทั้งหมดหนึ่งร้อยพอดีค่ะ
นี่ครับ
ขอบคุณค่ะ นี่ค่ะ
เฮ้ย ไอ้หนู
น้าเป็นใคร
ข้าก็จะเป็นคนที่พาเองสองคนไปอยู่กับข้าไง
ไม่เราไม่ไป
เฮ้ย เองจะดื้อทำไมวะ ฮะ อย่าดื้อได้บ้างถ้าไม่อยากเจ็บตัว
พี่จ๋าหนูกลัว
เข้ามาดิผมสู้นะ
แหม เฮ้ย เองกับตัวแค่นี้จะมาสู้อะไรข้าได้วะหลบไป เจ๋ย ไปกับข้านะไอ้หนูนะ ไป
ปล่อยหนู
หึ
ปล่อยหนูนะ
ไอ้หนู เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย เอ้า พี่กำลังตามหาพอดีเลย
พี่ครับช่วยผมกับน้องด้วยครับมีคนจะมาจับผมกับน้องครับ
ฮะ อะไรนะ
นะครับพี่ช่วยผมด้วยครับ
ชุดดำเนี่ยเหรอ
ครับช่วยผมกับน้องด้วยนะครับพี่
เออ งั้นงั้นหลบบนรถก่อน ขึ้นเลย ขึ้นเลย ขึ้นเลย
ชีต้า
เร็ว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 อืม มา ไปแล้ว
ชีต้า ระวังนะ เกือบไปแล้ว
เฮ้ย ก่อนอื่นเลย ผู้ชายคนเมื่อกี้เป็นใครอ่ะดูท่าทางไม่น่าไว้ใจ
ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่เขาน่าจะจับผมกับน้องไปตัดแขนตัดขาเอาไปเป็นขอทาน
อืม อย่างนี้นี่เอง มีคนบอกพี่ว่าแถวบ้านเราที่เราอยู่อ่ะ อันตราย
ยังไง ผมก็ต้องขอบคุณพี่มากเลยนะครับที่ช่วยผมกับน้องไว้ ขอบคุณมากครับพี่
ขอบคุณมากเลยนะคะ
นี่ใช่น้องสาวที่เล่าให้ฟังใช่ไหม
ใช่ครับ งั้นผมกับน้องกลับก่อนนะครับ
เอ้ยเดี๋ยว แล้วจะกลับไปไหนอ่ะ
ก็ไปที่ของผมเลยครับ
กลับไปที่ของน้องอ่ะเหรอ จะบ้าเหรอ มันไม่ปลอดภัยสำหรับน้องแล้วนะ นี่ถ้าเกิดพวกไอ้โจรนี่มันกลับมาอีกอ่ะทำไง
แล้วผมกับน้องจะไปอยู่ที่ไหนล่ะครับ
เอางี้ เดี๋ยวไปอยู่บ้านพี่ก่อนแล้วกัน ที่เหลือค่อยว่ากันอีกที ไปขึ้นรถ มา
ระวังนะ
มา เนี่ยถึงแล้วบ้านพี่เอง เอานั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
ฟิล์มคะ
อ่ะ
นี่ คุณพาเด็กที่ไหนมาคะเนี่ย
จำได้ไหมที่ผมโทรบอกเรื่องขโมยข้าวสารไง
อืม
พอดีว่าผมไปเห็นน้องเขากำลังถูกแก๊งค้ามนุษย์จับอะนี่โชคดีนะที่ผมช่วยไว้ทัน
โอ้ยน่าสงสารจังเลยลูก งั้นเดี๋ยวรอพี่แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวพี่มา แป๊บหนึ่งนะคะ
อ่ะ พี่ซื้อแซนด์วิชมาฝาก กินซะนะอ่ะแซนด์วิช
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะพี่ช่วย
อ่ะ นี่ชีต้า กินนะ
เรากินนี่
ขอบคุณครับ
อืมแล้วก็ นม เอ้าเป็นไรอะเราสองคน จะร้องทำไมอะ
ตั้งแต่ผมเกิดมาผมยังไม่เคยได้กินของอร่อยขนาดนี้เลยครับ ขอบคุณนะครับพี่
<laughs> อร่อยใช่ไหมงั้น กินเยอะๆนะกินเยอะๆกินนมด้วยกินนมด้วยเอาน้ำน้ำน้ำ
มาแล้วค่ะ ไข่เจียวมาแล้ว
โอ้โห
เอา กินแซนด์วิชกันแล้วเหรอ พี่ไม่รู้อ่ะ พี่เลยทอดไข่เจียวมาให้อ่ะ
ไม่เป็นไรครับ ผมกับน้องกินได้อีก นานๆทีจะได้กินของดีครับ
อุ๊ย ของดีอะไรหนู นี่พี่แค่ทอดไข่เจียวมาให้เองอะเนี่ย อ่ะ งั้นหนูเอานี้ไปก่อน นี่ค่ะคุณ เดี๋ยวพี่ไปเอาขนมมาให้เพิ่มดีกว่า รอแป๊บนะ
เต็มเลย
พี่ครับ ทำไมแฟนพี่ถึงใจดีจังเลยอะครับ
อ๋อเขารักเด็กอ่ะ คือพี่กับแฟนอ่ะ มีลูกไม่ได้ เวลาเขาเจอเด็กเขาก็เลยเป็นแบบนี้แหละ
แล้วทำไมพี่ถึงดีกับผมจังเลยอะครับ ทั้งๆที่ผม เอ่อ ขโมยข้าวสารพี่
อืม ไม่รู้สิ ถูกชะตามั้ง ก็ที่เราจำเป็นต้องขโมยอ่ะก็เพราะว่าเราต้อง เอามาให้น้องสาวไม่ใช่เหรอ รู้ไหมว่าเราเป็นพี่ชายที่ดีมากเลยนะ เออแล้วเราอ่ะ ทำไมถึงไว้ใจขึ้นรถพี่อ่ะ
เพราะพี่ช่วยผมกับน้อง แล้วก็ไม่เอาเรื่องที่ผมขโมยข้าวสาร ผมก็เลยเชื่อใจมากับพี่
อืมใครบอกพี่ไม่เอาเรื่อง พี่แค่วิ่งตามไม่ทันหรอก
อ้าว
<laughs> ล้อเล่นนี่ล้อเล่นเอาข้าวไข่เจียวพี่วางให้ อันนี้ส่งให้น้องด้วย อ่าไข่เจียวครับไข่เจียว
ขอบคุณครับ
วางนะ กินเยอะๆนะ
นี่เป็นไงมีขนมด้วย
โอ้โห
น่ากินไหม <laughs> นี่เดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้วกินขนมกับนมนี้ด้วยนะค่ะคุณ
ขอบคุณครับ
ครับ ฉันเอาไว้ให้น้องกิน
อร่อยอ่ะ
นี่คุณคะ
อืม
ฉันมีอะไรจะคุยกับคุณหน่อยนะ
อืมได้ครับ อ่ะกินนะเดี๋ยวพี่มา
อร่อยไหม กีตาร์ อร่อยไหม
อร่อยมากเลยค่ะพี่
อืม
หืม
อืม เรารับเด็กสองคนนั้นมาเลี้ยงได้ไหมคะ
ยก
อืมหยกจริงจังนะคะคุณเด็กสองคนนั้นน่ารักอะ หยก อยากได้เขามาเป็นลูกเราสองคน
มันจะดีเหรอหยก
ดีสิคะคุณก็รู้อะว่าหยกอยากมีลูกมากขนาดไหนอะ แถมพวกเขาอะ ไม่มีพ่อไม่มีแม่ แล้วเขายังไม่มีที่ไปอีกฟิล์ม
ผมเข้าใจนะที่คุณอยากมีลูกอะหยก แต่การรับเลี้ยงพวกเขามันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ ไหนจะเรื่องจดทะเบียนเอ่ย เรื่องวิ่งเอกสารอีกอะ
อืมฉันก็รู้ว่ามันยุ่งยากอะ แต่มันคงไม่มีอะไรยากไปกว่าการที่ หยกมีลูกไม่ได้อีกแล้วไหมอะ
อ่ะ ก็ได้ คุณว่าไงผมก็ว่างั้น <laughs> คิมแต่เมื่อกี้ผมตกใจจริงๆนะคือผม ไม่คิดว่าตัวเองจะเป็นพ่อคนนะไม่ได้เตรียมตัวมาเลย
อืมคุณคะฉันมั่นใจว่าเราสองคนเนี่ยเป็นพ่อแม่ที่ดีได้ และเราเนี่ยจะสอนให้เด็กคนนั้นเป็นเด็กดีด้วย คุณคะ เราเข้าไปบอกพวกเขากันเถอะ
โอเคครับว่าที่คุณแม่
คุณพ่อค่ะ
เอ้า หายไปไหนกันหมดอ่ะ
เอ้า นี่หวังว่าน้องจะไม่กลับไปอยู่ที่เดิมนะคุณ
ไปดูปะ
นี่เสร็จหรือยัง
เดี๋ยวสิชิต้ารอแป๊บนึง
อุ๊ยหนู มาอยู่ดีกันเองพวกเราสองคนตกใจคิดว่าหายไปไหนกันเนี่ย
ขอโทษนะครับที่ทำให้ตกใจ ผมกับน้องกินข้าวอิ่ม ไม่รู้จะตอบแทนยังไงก็เลยมาล้างจานนะครับ
โอ้ทำไมน่ารักแบบนี้ล่ะลูก
เออพวกพี่สองคนมีเรื่องจะบอกด้วยนะแต่ไม่รู้ว่าเราจะโอเคหรือเปล่า
เรื่องอะไรครับ
พวกพี่ตัดสินใจแล้ว ว่าจะรับพวกน้องสองคนเนี่ยเป็นลูก
จริงเหรอครับ
นี่เราจะมีพ่อกับแม่เหมือนเด็กคนอื่นแล้วเหรอคะใช่ยอ
แล้วไม่ใช่แค่นั้นนะพวกเราสองคนเนี่ย จะพาหนูไปผ่าตัดรักษาตาหนูจะได้กลับมามองเห็นได้ปกติไงจ๊ะ
จริงเหรอคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ
อืม
พวกพี่จะรักษาตาให้น้องผมจริงๆเหรอครับ
จริง แต่มีข้อแม้นะ ถ้าเกิดว่ารักษาตาให้แล้วเนี่ย น้องสองคนต้องมาเป็นลูกพวกพี่ตกลงไหม
ตกลงครับ
ตกลงค่ะ
อืม
ทีนี้เนี่ย เรียกพี่ไม่ได้แล้วนะ ต้องเรียกว่าพ่อแม่เข้าใจเปล่า
ครับพ่อแม่
ขอบคุณมากเลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่
โอ้ยน่ารักจังเลยไหนกอดกัน
<laughs>